ละครเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ชมละครเรื่องใหม่ที่นำกลับมาออกอากาศอีกรอบนะคะ ก็คือเรื่องวงเวียนหัวใจจำได้ไหม
ละครเธอ
ละครพลอยเล่นด้วย
ครับ
น้องนีค่ะ
น้องนีทำไมนะ
พี่พงษ์จะไปไหนพี่พงษ์อย่างนี้
เจ็บหัวใจใน
เจ็บหัวใจเพราะในเรื่องแบบหัวใจเขาเรียกอะไรนะเป็นโรคหัวใจ
เป็นโรคหัวใจครับ
บอกเลยค่ะว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพระเอกนางเอกของเราพี่พอร์ช ศรัณย์กับนาว ทิสานาฏต้องฟัดเหวี่ยงอุ้มหาบกันตลอดเลยถูกใจแฟนละครดราม่าโรแมนติกแน่นอนค่ะ
ขอขิงหน่อยนะฮะว่าละครเรื่องนี้ตอนออกอากาศครั้งแรกเนี่ยเรตติ้งสูงสุดคือ 7.1 ทีเดียว
71 เลยเหรอ
7.1 จ้าน้องสาวนะฮะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับบอกเลยว่าคือละครเนี่ยสนุกนะฮะแล้วก็เปิดเรื่องมาเนี่ยคือทุกคนจะรู้เลยว่าจุดเริ่มต้นนะฮะที่ทำให้วงเวียนความรักวงเวียนความแค้นเนี่ยเกิดเป็นวงเวียนหัวใจอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ใช่ confirm ค่ะว่าสนุกแน่นอนมาดูกันนะคะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูตัวอย่างหน่อยครับผมไปเลยครับ
คนรักเก่าของพี่พงษ์ มันบอกว่ามันจะแย่งพี่พงษ์คืนนะพี่โท
ยินดีต้อนรับสู่ไร่คณาพันธ์ครับ
ช่วยด้วยค่ะฉันโดนลักพาตัวมาค่ะ
ต่อไปนี้คุณโบคือนายหญิงของไร่นี้
ถ้าฉันไม่โดนมอม อย่าหวังว่าผู้ชายไร้น้ำยาอย่างนายจะมาแตะเนื้อต้องตัวฉัน
ไป
นี่ไงพี่ชายฉัน
นายวางแผนทุกอย่างเพื่อช่วยน้องตัวเอง
ผมยังเป็นสามีคุณอยู่
เราไม่เคยเป็นอะไร
ก็ทำให้ฉันได้พบความหมายว่าที่จริงนั้นรักคืออะไร จนเมื่อเราได้พบกัน
confirm ว่าทีมนี้เป็น super team ที่ดีนะฮะทุกคนคือพากันไปบอกว่าแล้วละครมันเข้มข้นเล่นแบบไม่กลาง Dream Team ไปเลยเมื่อกี้บอก confirm อะไร
confirm ว่าสนุกแน่นอน
ครับ
ใครที่ คิดถึงวงเวียนหัวใจนะคะก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะวันเสาร์นี้เริ่มตอนแรกค่ะส่วนพูดถึงนางเอกหน่อยคิดถึงนาวนาว ทิสานาฏไปอยู่ออสเตรเลียแล้วดู look เขาจะเป็นแนวแบบเท่ๆเปรี้ยวๆ
เอาทรง bad เหมือนกันคนนี้
ทรง bad แล้วดูดิเขาเท่มากนะพี่นิว
เปรี้ยวมาก
จนคนอ่ะแอบแซวว่านาวไปเรียนหรือว่าไปถ่ายแบบ แต่จริงๆอันนี้คือแซวเพราะว่าจริงๆทุกคนก็อยากเห็นแบบรูปนาวเพราะว่าคิดถึงนาวมาก
ครับผมนะฮะอ่ะยังไงก็ถ้าใครคิดถึงนาว ทิสานาฏนะครับก็รอดูวงเวียนหัวใจรีรันกันก่อน